เป็นผ้า เปลือกไหมอีกผืนหนึ่งครับที่เป็น สีปูนชมพูนะครับ ไม่มีเชิงไม่มีอะไรทั้งสิ้น มีแต่รอยด้นหนไหม เขาเรียกรอยด้นหนอน ใครที่ไม่รู้จัก ผ้าพวกนี้อย่าสั่งนะครับมันจะขัดใจกันเพราะว่าผ้าพวกนี้เวลาดูอย่างนี้ก็ดูว่ามันหยาบเนื้อมันหยาบมาก มีรอยด้นหนอนเส้นหยาบเส้นใหญ่มีน้ำหนัก แต่เวลาไปตัดแล้วใส่เป็นสูทแล้วหรือเป็นกางเกงแล้วสวยครับ ไม่ค่อยจะมีกันด้วยไม่ค่อยจะทำกันด้วย งานมันเป็นงานที่เราเหมือนดูทอง่ายนะแต่มันไม่ง่ายมันต้องใช้กำลังมากกว่า ต้องใช้กำลังมากกว่าก็ หมายเลขอะไรหมายเลข J6383 เปลือกไหมสีปูนนะครับสีปูนกินหมากบางทีมันก็ออกแดงบางทีมันก็ออกอมชมพูอันนี้มันจะอมชมพูนะครับถ้าแสง มืดหน่อยมันจะอมออกสีค้ำ4 เมตรก็ 4,800 นะครับ 4,800 เหมือนเดิม ใครไม่เคยใช้ลองดูสิครับ เก็บไปใช้ดูตัดอะไรตัดชุดก็ได้ตัดอะไรก็ได้ตัดได้เหมือนกันหมดครับตัดเสื้อตัดอะไรได้หมดครับแล้วอย่างผมนี่ผมใส่เป็นผ้าไหมปกติเขาต้องใส่รองบ่า นะครับผมตัดเป็นเชิ้ตธรรมดาผ่าข้างเลยครับเป็นเชิ้ตธรรมดาผ่าข้างใส่เล่นๆนะครับผ้า เอามาแล้วก็เห็นว่ามันสวยดีก็เลยตัดมันเป็นผ้าสายเกตนะครับแต่ตัวเองขายผ้าเปลือกไหม ก็พอไปด้วยกันได้ <laughs> ก็ลองดูครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ตามช่องทางที่ให้ไว้ ในหน้าภาพนิ่งแล้วครบหมดทุกอย่างทุกรูปมีหมด ทุกรายละเอียดมีหมดนะครับฉะนั้นไม่ต้องตกใจว่าทำไมลุงชัยไม่บอก รหัสผ้าไม่บอกราคาก็ในเมื่อคุณจะต้องเห็นผมอยู่แล้วคุณดูตรงหน้าดิครับราคามันจะมีอยู่เลยซึ่งโดยกฎหมายในการโพสต์รูปนั้นจะต้องมีราคาสินค้า ติดอยู่ทุกทุกพื้นทุกๆผืน ทุกๆสินค้านั้นๆโดยที่ว่ากันตามกฎหมายนะครับที่เท่าที่ผมรู้มานะครับผมก็ทำตามแบบนั้นฉะนั้นมันมีรายละเอียดมีราคามีรหัสสินค้าครบหมดครับอยู่ตรงนั้นนะครับรบกวนดูตรงนั้นนิดนึงนะครับแล้วก็จะได้ติติงอะไรลุงชัยแนะนำนำเสนออะไรก็ว่ากันมานะครับก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ วันนี้ถือว่าร้อนนะครับใกล้เมษามากแล้วร้อนมากนะครับร้อนจริงๆขนาดที่ในบ้านเราไม่เคยร้อนขนาดนี้ในร้านนะครับ ก็ยังเอาการอยู่เปิดพัดลมดังอู้อู้อยู่เนี่ยนะครับก็ขอให้ระมัดระวังตัวเองแล้วกันสำหรับโรคฮิตโสกถ้าร้อนนะก็ต้องอาบน้ำเพราะเดี๋ยวผมอัดอีกคลิปหนึ่งแล้วก็จะอาบน้ำละทำไมไหวเหมือนกันร้อนมากๆเลยครับขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ได้ติดตามลุงชัยมาโดยตลอดครับติดต่อติดตามเข้ามาก็ได้ครับตามช่องทางที่ให้ไว้กดไลค์กดแชร์กด ติดตามไปด้วยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ